กันเหมือนเดิมนะครับกับสาระไม่มีหมกเม็ดนะครับกับช่อง b r e s s i n g Carbon Channel นะฮะอ่ะโอเควันนี้เดี๋ยวเฮียจะมาพูดกันถึงเรื่องคลัตช์หอนนะครับไม่ว่าจะรังคลัตช์เดิมไม่ว่าจะรังคลัตช์โซนิกนะครับหรือไม่ว่าจะรังคลัตช์อะไรก็แล้วแต่นะฮะที่หอนส่วนใหญ่เฮียจะบอกไว้เลยครับหอนส่วนใหญ่จะหอนเฟืองตรงนี้ด้วยนะครับตรงเนี้ยไก่ตรงเนี้ยเฟืองที่มันขบเข้าหากันนะอันนี้เป็นชุดคลัตช์ระบบเดิมนะครับคลัตช์เท้านะฮะหรือจะไม่ว่าจะเป็นระบบคลัตช์มือแล้วตรงนี้เป็นเวทซิ่งนะครับแต่มันไม่มีตัว mark ตรงนี้นะก็มันจะหอนส่วนใหญ่มันก็จะหอนตรงนี้ตรงนี้ก็แล้วแต่ฟันเฟืองนะครับก็แล้วแต่ฟันเฟืองที่เฮียเคยเจอและเฮียก็เคยเจอปัญหาด้วยนะครับที่มันหอนที่มันดังนะครับแต่ตัวเฮียลองใส่ดูนะครับ สมมติซื้อรังคลัตช์โซนิกมา1ชุดนะครับเฮ้ยเฮียกำคลัตช์มันหอนเฮ้ยปล่อยคลัตช์มันหายหรือกำคลัตช์มันหอน เดินเบาไม่ปล่อยเอ้ยไม่ได้กำคลัตช์มันไม่หอนอะไรอย่างเงี้ยมันก็แล้วแต่การหอนของมันนะแต่ทีเนี้ยเฮียเคยเจออยู่โซนิกนะครับก็ซื้อมาเหมือนกันก็ทำมาเหมือนกันก็มาใส่นะครับมันก็มีหอนนะครับมันก็จะเดินเบานะครับมันก็ไม่เป็นไรแต่พอกำคลัตช์แล้วมันใส่เกียร์มันจะหอนนี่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 นะครับแต่พอเฮ้ยเราเอาชุดคลัตช์มาใหม่มาใส่มันก็ไม่หอนนะครับนะฮะส่วนใหญ่ที่เฮียคิดไว้นะครับมันจะหอนอยู่ตรงฟันเฟืองตรงนี้ตรงนี้ไว้ อยู่ตรงข้อเหวี่ยงนะตัวนี้ ซอลิมนะครับมันก็จะอยู่อย่างนี้กับชุดคลัตช์โซนิกนะครับเนี่ยที่มันดังอ่ะที่มันดังมันดังหอนหอนมันดังชุดนี้ นะครับมันดังส่วนใหญ่ที่วูวิวิอะไรเนี่ยมันจะดังเฟืองตรงนี้ นะส่วนตรงนี้นะครับถ้าสมมุติว่าเฮ้ยใครใส่ชุดคลัตช์เดิมหรือเป็นคลัตช์เท้านะฮะนี่นะครับมันจะมี mark อยู่เดี๋ยวเฮียให้ดู นี่นะครับเห็นไหม mark เฟืองอ่ะคล้ายๆบิ่นแตกแต่มันไม่แตกนะมันทำเป็น mark ให้และไอตัวบนอ่ะที่มันดิ้นได้อ่ะมันก็จะมี ถ้าใหม่อ่ะมันจะแต้มเป็นสีขาวนะของเก่ามันจะไม่เห็นแล้วแต่มันจะมีเฟืองบินๆอยู่แต่มันไม่ได้ตั้งใจบิ่นมันไม่ได้บิ่นอัตโนมัตินะเขาทำให้มันบิ่นเองนะครับไม่ให้ทำให้มันเป็น mark ไว้ละกัน mark อ่ะจุด mark ไว้นะครับถ้ามันถอยหลังไปเราก็บิดมาให้ตรง บิดมาให้ตรง mark มันแล้วเราก็ใส่เข้าไปนะครับบางคนก็อาจจะไม่รู้ก็อาจจะไปใส่เลยนะครับมันจะมีฟันเฟืองที่มีรอยลิ่มอยู่เนี่ยฮะเงี้ยแหว่งๆอยู่2อันบนล่างนะครับเราหมุนให้ตรงกันนะครับแล้วเราก็ใส่เข้าไปดูนะครับผมฮะตัวเนี้ยมันก็จะช่วยลดภาระในการ คลัตช์หอนได้นะแต่ส่วนใหญ่มันก็จะหอนเนี่ยมันก็จะหอนตรงนี้อายุการใช้งานของมันนะครับนี่นะครับหอนฟันเฟืองตรงนี้แหละประมาณนี้แหละเฮียมาเล่าสู่กันฟังนะครับกับตัวคลัตช์หอนเนาะก็มาบอกจุดอีกหนึ่งจุดนะครับอยู่ตรงนี้นะครับมันอยู่ที่ฟันเฟืองนะครับอ่ะโอเคครับก็ไปแล้วมาสั้นๆมาไวไปไวสวัสดีครับ